สวัสดีจ้า สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้อรัญญาชาแนลพาเอื้อยอ้ายทุกคนย้อนไปวัดด่านพระอินทร์เด้อจ้า เป็นอีกหนึ่งวัดที่อรัญญาไปครั้งที่สอง ด้วยพลังศรัทธา แล้วแต่ความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะจ้า เป้าหมายของอรัญญามื้อนี้ก็ไปร่วมงานพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสพี่น้อง เว้าผิด เจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารเนาะจ้าเนาะ พี่น้อง เพิ่นก็มีพิธีบวงสรวงสมโภชเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะเป้าหมาย เหรียญรุ่นแรก พลิกดวงเหนือโลกพี่น้อง อรัญญากะศรัทธา ก็ได้เข้าแถวต่อคิว ซึ่งในโอกาสครั้งนี้ มีการให้ปั๊มเหรียญเองพี่น้อง กะเป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะจ้ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ เฮาก็ดีใจหลาย แล้วเฮาก็มาเข้าคิวปั๊มลำดับที่ในเหรียญแบบนี้เลยพี่น้อง ปั๊มเรียบร้อยแล้ว อรัญญาก็รอให้เจ้าหน้าที่เพิ่นใส่กรอบให้เนาะจ้ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ค่อยๆ ใส่กรอบ อันนี้ก็เป็นความเชื่อ เป็นความศรัทธาเนาะจ้ะ เป็นเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่ง เพื่อเป็นวัตถุมงคลติดโตให้เฮาในการดำเนินชีวิต แต่ชีวิตเฮาจะดีบ่ดีก็ขึ้นกับโตเฮาเนาะจ้ะเนาะ ทุกคน กะขออนุโมทนาสาธุเป็นหนึ่งพลังในการเฮ็ดการเฮ็ดงาน เหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์พล เจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ ก็ลองไปเสิร์ชไปหาข้อมูลเบิ่งเด้อจ้า นี่ล่ะจ้ะ สำเร็จใส่กรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ดีใจหลายจ้ะ เป็นเหรียญพลิกดวง มีสองด้านเด้อจ้า เหรียญรุ่นนี้พี่น้อง เห็นทั้งสองด้าน เพิ่นก็ใส่ที่คีบให้เรียบร้อยเนาะจ้ะ อันนี้คือเป้าหมายในการไปวัดครั้งนี้ เพื่อเป็นเครื่องรางของขลังติดโตพี่น้อง สาธุนำกันเนาะจ้ะเนาะ ในการทำมาค้าขาย ในการสู้ชีวิตขอให้ราบรื่น สาธุนะจ๊ะ